อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ทริปนี้เราจะไป Umrah กันค่ะ Umrah ครั้งนี้เป็น Umrah ครั้งแรกของเราที่ไปกับครอบครัว ใช้เวลา สิบถึงสิบเอ็ด วัน จะเป็นยังไงนั้น จะพยายามเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดค่ะ
มีน้ำอะไรบ้าง
มื้อแรกของเครื่องบินวันนี้จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวผัด แล้วก็ขนมหวาน แล้วก็เหมือนเป็นยำอะไรสักอย่าง ถือว่ากินได้นะ ไม่ได้แย่เลย จากกทมถึงมัสกัตก็ประมาณ หก ชั่วโมง ไหนจะต้องรอเปลี่ยนเครื่องอีก แล้วก็นั่งต่อไปมาดีนะห์อีก สอง ชั่วโมง นั่งยาวๆหาอะไรทำไปเลยจ้า ตอนอยู่บนเครื่องนี่ไม่รู้เลยว่า time zone มันเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนไหน ตอนอยู่โอมานโทรกลับไปหาคนที่บ้าน ที่นี่เพิ่งจะเย็น ที่นั่นเขาจะนอนกันละ
ล้างให้เป็นวินดาวูด
ขึ้นบนเนอะ
ขึ้นบนชั้นแปด
ขึ้นบน ห้องวางรองเท้า
เนี่ยตรงนี้
ห้องน้ำ
นี่วิวมัสยิดนบาวี
ใช่ ฉันนี่ request
วิวมัสยิดนบาวี
พี่แกตื่นเต้นมาก
มัสยิดนบาวีนุวิว
ฉันนี่แหละเลือก
เออรู้เลยวิวเป็นรมกลาง
ในเกลให้มา เปิดเลยเปิดอยู่วันนั้นแหละ โอ้อยู่หน้านี่เลย
รมกลาง
ท่านเลยบอกแล้วว่าอยู่ข้างล่างเลย
นัวกบวนนบีนุโอละมา
นี่อยู่ติดเลยนี่เราลงลงไปซ้ำซ่องหกกัน
ไม่นอนก็ไม่
ประตูเราซ้ำสองหกซ้ำสองแปดนี่ตรงนี้เลย
ไม่
ไม่ใช่มีคนมานี่นะป้านี่
ทำกูไปละ
งีบเอาแรงได้แป๊บนึงก็เข้าเวลาละหมาดซุบฮีแล้ว
เฮ้ย
บุตุเซนี่น้องนี่นี่นี่บุตุเซที่ปรากฏมาเนี่ยเนี่ย
นี่เขาเข้าเขาเข้าเราดอปานี่ไหมอ่ะ ทางทางข้างล่างตึงไอเนี่ยเราเข้าล่าง
บุตุเซไงปะ
เราเข้าล่างประตูนี้ได้เลย มีฮอ hotel Mövenpick โรงแรมชื่อ Mövenpick กาแฟเป็นของตัวเองอะ Mövenpick กัน
ใครยัง
อืม เสียบไม่เสียบทีนะไม่เสียบที เสียบเลยเชอ
อืม
งามยังไงนะ
มันถูกแล้ว เอ๊มาแล้ว
อ๋อยัดเข้าไปในรูมัน
เออ
ความบอกของเขาให้กันนะเต้
มันคนละยี่ห้อกันเลย แล้วหอมกาแฟมากเลยอ่ะ เป็นกลิ่นควันเลยอ่ะ
เช้ามาเราก็เริ่มสำรวจพื้นที่รอบๆ
ซิมตรงนี้ได้เลย เอส ที ซี Visitor แล้วก็ นี่ร้านหนึ่งเรียนนั้นซาตูเรียวนี่อันนี้
อันนี้
โรงแรมอะไรอ่ะ
นี่ รอยพี่สร้างอยู่วันนี้ นี่โรนัทหรือว่าเกี่ยวมันได้นี่โรนี่นะ
อืม นี่มาถึง
มันรอกับไอ้นี่เลยกัน
พื้นที่รอบมัสยิดปูด้วยหินอ่อน มีร่มขนาดยักษ์กางอยู่ในลานรอบๆมัสยิด มีการแยกประตูสำหรับหญิงชายอย่างชัดเจน หลายจุดรอบมัสยิดโดยเฉพาะตัวอาคารแบบเนี้ย จะมีน้ำดื่มธรรมดาฟรีทั่วมัสยิด แต่ไม่ใช่น้ำซัมซัมทุกจุดนะ
เปิดได้ไหม
อย่าเข้าใจผิดกันล่ะ
กำลังจะไปรอดอนะคะ
เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่กำลังเข้าใจผิดเหมือนเราในตอนแรก การเข้ารอดอนั้นทุกคนจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปโนซุกเท่านั้นนะคะ มีหลายคนบอกว่าไม่ต้องลงทะเบียนก็สามารถเข้าได้เหมือนกัน ใช่ค่ะเข้าได้ แต่พื้นที่ตรงนั้นไม่ได้เป็นพื้นที่ของรอดอจริง
นี่
ๆ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าที่นั่นเป็นเพียงแค่พื้นที่ส่วนเก่าของมัสยิดเท่านั้น จะมีฉากกั้นไว้อีกชั้นแบบนี้เลย ประตูรอดอจริงๆจะอยู่ที่ประตูหมายเลขสามสิบเจ็ด เป็นพื้นที่ระหว่างมิมบัตกับบ้านของท่านนบี ทั้งชายและหญิงจะเข้าประตูเดียวกันแต่แค่คนละเวลาแนะนำให้ลงทะเบียนและจองตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเลยเพราะคิวเต็มเร็วมาก
แนะนำ
น้ำซัมซัมของแท้จะอยู่บริเวณในมัสยิด จะมีป้ายเขียนแบบนี้เลยค่ะ เริ่มหิวกันแล้วก็ไปหาอะไรกินที่ประตูสามสามสาม
ตุรกี
ที่นี่เรียกว่า Global Food Village เป็นเหมือน Food Street ที่มีอาหารหลากหลายชาติมารวมอยู่ในที่เดียวกัน
พิซซ่า
ซิกเนเจอร์ของที่นี่ยกให้ไอติมกุหลาบเลย ใครมาที่นี่ต้องมาลองนะ หลังจากนั้นก็กลับมาพักผ่อนยืดเส้นยืดสายรอเวลาไปละหมาดที่มัสยิดกันต่อ หลังละหมาดซูรีเสร็จหิวกันอีกแล้วจ้า ก็เลยพามาที่ร้านอาหารอินโด เพื่อที่จะมาซื้อกลับไปกินที่โรงแรม
ใช่นะฟาลัม อืม
มันคนดูเลยนะมันก็ช่วง
น้องบอกว่าคิดถึงสมัยก่อนตอนที่เคยมาอยู่มักกะ ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลย
มันเป็นไฟแบบเซ็นเซอร์ไหม
ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ผิดหวัง อันนี้เรียกว่าโซโตอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แต่อร่อยมาก รอเวลาละหมาดอัสรีด้วยอากาศ สี่สิบหก องศากันเลยทีเดียวเชียว
นี่เรากำลังไปที่มัสยิดอาลี มัสยิดกอบามะ มัสยิดอบูบักรนะคะ สวยมาก เรามากันในช่วงสิงหาคมนะคะ แบบอากาศร้อนเหมือน ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกภาพตอนที่ว่าเราเป่าผมใช่ไหม นั่นแหละ อากาศร้อนแบบนั้นเลย <laughs> เหมือนโดนไดร์เป่าผมทั้งตัวเลย
โซนนี้จะอยู่ทางด้านตะวันตกของมัสยิดนบี สามารถเดินถึงกันได้หมดเลยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจากลานมัสยิด มัสยิดอาลีอิบนิตอลิบเป็นสถานที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงท่านอาลี บางรายงานกล่าวว่าท่านนบีเคยละหมาดในบริเวณนี้ด้วย ใกล้ๆกันนี้จะมีมัสยิดอาบูบักรและมัสยิดกอบามะห์อยู่ในบริเวณเดียวกัน คำว่ากอมามะหมายถึงเมฆ เป็นที่มาของเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านนบีออกมาละหมาดขอฝน หลังจากนั้นเมฆฝนก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของท่าน และฝนก็ตกลงมาตามพระประสงค์ของพระเจ้า ที่นี่จึงได้ชื่อว่ากอมามะ มัสยิดแห่งเมฆ มัสยิดอบูบักรอัสซิดดีก ท่านนบีเคยมาละหมาดอีดอีดินอัฎฮาและอีดินฟิตรีกับซอฮาบะห์ที่นี่ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตท่านอบูบักรก็ละหมาดอีดในบริเวณเดิมนี้ หลังจากนั้นก็กลับไปที่มัสยิดเพื่อที่จะเตรียมตัวรอละหมาดมักริบกันต่อ
อ๋อมันเปรี้ยวรถไม่ก็ไม่ก็รุ่นมันนะ
มักริบเสร็จก็ออกมายืดเส้นยืดสายสักหน่อยเพื่อจะเตรียมตัวรอละหมาดอิชาต่อไป
มันสอนสอนของกุรอานสอนอันกุรอาน อืม มาเอากุรอานอัน
นั่นน่ะกุรอานตั้งอยู่ที่สุเราะห์นั่นเลยไม่เลย
นี่คงจะเอาจากไหนวะนี่ إلى إليك وما أنزل إلى الآخرة هم يوقنون أولئك.
เอ้ย
อันได้ไหม ส่งความกันไม่เอวเนี่ย มาต้องมาตอนมันเปิด
Thank you. ชุกรัน
شكرا.
ละหมาดซุบฮีเสร็จก็ออกไปหาอะไรกินตอนเช้ากัน
มันลงมันลิตรเรียนนึงก็ว่าวันลิตรมัน
เราเราเลี้ยวไปทางนั้นวันนี้
ก็ไม่ใช่ มันนี่สามสามสามลิตรต่อเรียนเท่า
ทริปแรกของวันนี้เริ่มต้นที่มัสยิดซะบา หรือที่รู้จักกันในภาษาไทยคือมัสยิดเจ็ดแห่งนั่นเอง ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ชวนให้รำลึกถึงประวัติศาสตร์อิสลามในสมัยสงครามคอนดักหรือสงครามคูขุด จุดที่มุสลิมป้องกันเมืองมะดีนะห์ด้วยคูยาวหลายกิโลเมตร
เราวิ่งขึ้นไป มาแล้วก็ต้องขึ้น มานี่เข้าอะไรนี่
ทำไมคุณเด็กเจอเรื่อง นี่บันนี้
ที่นี่คือมัสยิดอันฟัตเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มมัสยิดทั้งเจ็ด บางรายงานกล่าวว่าเหลือแค่หกที่ที่อยู่บริเวณเดียวกัน แต่บางรายงานกล่าวว่าอาจมีการรวมมัสยิดคอนดักหรือรวมมัสยิดกิบลาไตเข้าไปด้วยทำให้ตัวเลขมีการคลาดเคลื่อน ตอนที่เราไปเขาเปิดให้เข้าชมเพียงแค่ไม่กี่ที่เหมือนว่าเขากำลังปรับปรุงอยู่ ไปกันต่อที่มัสยิดกิบลาไต คำว่ามัสยิดอันกิบลาไตเนี่ยหมายถึงมัสยิดสองกิบลัต มีที่มาคือแต่เดิมมุสลิมละหมาดหันหน้าไปทางมัสยิดอันอักซอที่เยรูซาเล็ม หลังจากปีที่ท่านอพยพ ขณะที่ท่านกำลังละหมาดที่มัสยิดแห่งนี้ ได้มีโองการให้เปลี่ยนทิศทางการละหมาด ท่านจึงหมุนตัวและหันหน้าไปทางกะบะห์ทันที ตั้งแต่นั้นมามุสลิมทั่วโลกก็หันหน้าไปทางกะบะห์ทุกครั้งที่ละหมาด
นู่นมาช่วยเลยเด้อ
รถเสียเลย
การเดินทางของเราก็จะเป็นแท็กซี่หรือว่าแอปต่างๆทั่วไปเลย หลังจากนั้นเราก็ไปมัสยิดกุบะต่อเพราะเห็นว่ามันอยู่ไม่ไกลกันมาก มัสยิดกุบะคือมัสยิดแห่งแรกในอิสลาม ถือเป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ จากหะดีษท่านนบีบอกว่าผู้ใดที่ได้ทำการอาบน้ำละหมาดมาจากที่บ้าน แล้วเดินทางไปละหมาดที่มัสยิดกุบะ เขาผู้นั้นจะได้รับผลบุญเสมือนการประกอบ Umrah หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นใครที่มามัสยิดกุบะอย่าลืมมาเช็คอินนะ หลังจากนั้นเราก็กลับมารอละหมาดซุฮรีที่มัสยิดกันต่อ ที่มัสยิดจะมีคนเอาขนมหรือลูกอมมาแจกเด็กๆ แล้วก็คนที่นั่นเยอะมาก เราก็เลยอยากทำด้วย
ก็หมดเด็กๆให้ยาวๆให้พันกันยาว
นั่นแหละให้มันเหลือกันอีก มันเหลือกันยาว
โอ้เลยนุกแจกด้วยไม่ได้เต็มแก้ววะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแบ่งก่อน เอาด้วยมาแล้ว
อะไรวะ
โอเค โอ้
ให้น้องกันกันเลย
เออ You want แล้ว โอเค
บอกว่าคอลัสคอลัส
خلاص
อ่าบอกกันได้คอลัสลองยิบดูก่อน
อ๋อ thank you
นี่ไม้บนนี้ไม่ได้ที่
อ๋อ
ไปปุ่มมาแล้วนี่
อ่ะ ใส่บากงกะเศร้าแล้ววะ
เออ
แหม หันมายิ้มเลย
ยืนตรงไหนเลย
หลังละหมาดซุบฮีหลังคามัสยิดจะโดนเปิดออก เพื่อให้ลมและแสงจากด้านนอกผ่านเข้ามา
มันเปิดแต่มันเปิดช้าๆนะ
อ่าไอ้เหลวไอ้เหลว
หลังคาจะเปิดเมื่อมีอากาศเย็นสบายและปิดเมื่อมีแดดแรงหรือฝนตก
คนมาได้เลยกันเป็นเจ้าตรงนี้
เออบอกแล้ว
การตกแต่งภายในมัสยิดจะเน้นการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ และยังคงความงามเดิมเอาไว้ สะท้อนถึงวิวัฒนาการสถาปัตยกรรมอิสลามตลอดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเป็นอย่างดี
Thank you. Thank you ชุกรัน
ก็ไอติมมันอร่อยจนทำให้กลับมาซ้ำอีกครั้ง พอกินแล้วมันจะมีกลิ่นของดอกกุหลาบ มีกลิ่นหอม ไม่ฉุน รสชาติละมุน แล้วก็ไม่หวานจัด เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้เลย วันนี้ออกไปด้านนอกกันอีกแล้ว ผ่านภูเขาคอนดักเมื่อวานด้วย ที่นี่คือโรงพิมพ์อัลกุรอานที่ใหญ่ที่สุดในโลกทั้งด้านพื้นที่และกำลังการผลิต สามารถผลิตได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านเล่มต่อปีเลยนะ พิมพ์มาแล้วมากกว่า สามร้อย ล้านเล่ม มีการพิมพ์ในรูปแบบต่างๆ พร้อมคำแปลมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ภาษา ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ผลิตออกมาเป็นอักษรเบรลสำหรับผู้ที่พิการทางสายตาด้วย และยังแจกจ่ายฟรีไปยังประเทศต่างๆ กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก ตอนเย็นแวะไปหาอะไรกินที่มัสยิดกุบะ ที่นี่เป็นเหมือนตลาดและคาเฟ่หลายร้านมาก บรรยากาศสไตล์โมเดิร์นอาหรับ ดูคึกคักแต่ไม่วุ่นวาย ยิ่งช่วงเย็นๆน่ะนะ จะมีแสงไฟนวลๆจากโคมไฟแล้วก็จากป้ายชื่อร้านดูสวยมาก และแล้ววันนี้ก็ถึงคิวเข้ารอดอของเรา ตอนแรกก็ชิลๆ แต่พอเข้าไปแล้วมันรู้สึก connect อย่างบอกไม่ถูก ได้ละหมาด และขอดุอา จู่ๆน้ำตาก็ไหลแบบควบคุมไม่ได้ มันดีใจ มันตื้นตัน อย่างน้อยๆ สักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง อย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้เลยค่ะ การเข้ารอดอจะต้องเข้าผ่านแอปเท่านั้น จะมีเจ้าหน้าที่จัดแถวและตรวจ คิว อาร์ Code พาเข้าคิวเป็นกลุ่มตามเวลาที่เราจอง แนะนำว่าให้ไปก่อนเวลาจะดีมากและห้ามไปสายเด็ดขาดเลยนะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟ เพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่มักกะฮ์กันต่อ แต่เดิมการเดินทางระหว่างสองเมืองนี้ถ้าใช้รถยนต์ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่ถ้านั่งรถไฟจะใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง
We now arrive at Miqat. We can now make the inner rejection. That accept your obedience.
พอนั่งรถไฟไปสักพักจะผ่านมีกอตและเจ้าหน้าที่จะประกาศบอกให้เราเนียต Umrah ก่อนที่จะถึงจุดนั้น
มีกอตระหว่างทางจากมาดีนะห์ไปมักกะฮ์คือซุลฮุลัยฟะฮ์
หรือที่คนทั่วไปเรียกว่ามีกอตอาบิยัตอาลีนั่นเอง
อะไรนั้น
เรียน
คนละเรื่องกันเลยนะกับมาดีนะห์นะ
อืม
พอเข้าเคสนี้ถึง
มันว่าวงเลย ว่าเก
รถไฟถึงตรงเวลามาก ขบวนที่เรานั่งยิงยาวเข้ามักกะฮ์โดยไม่แวะที่ไหนเลย จากนั้นเราก็นั่งรถเข้ามัสยิดฮารอมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งถือว่าไม่ไกลมาก แต่ก็ต้องเดินลากกระเป๋าเข้าไปอยู่ดี
เพราะที่พักเราอยู่ด้านใน
และช่วงนั้นคนเพิ่งละหมาดอัสรีเสร็จรถจึงเข้าไปไม่ได้
ใช่ ห้องน้ำ ค่ะ วิวฮารอม
ไม่ทำไมเป็นไหม
เราตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามเพื่อที่จะเริ่มเข้าสู่การทำ Umrah ตอวาฟเสร็จจากชั้นบนก็เข้าละหมาดซุบฮีพอดี จากนั้นเราก็เริ่มเข้าสู่การทำเซแอร์กันต่อ Umrah เสร็จก็ป่วยเลยค่ะ ถือว่าถึงมักกะฮ์แล้วจริงๆ แต่ยาบ้านเขาดีมากนะ ราคาก็แรงเช่นกัน
ก็ถึงเร็ว ป้ายอะนะเป็น
หลังจาก Umrah ครั้งแรกเสร็จไปแล้ว เราก็ออกไปตั้งเอห์รอมใหม่นอกเขตฮารอม ที่มัสยิดอาอิชะห์เพื่อที่จะทำการ Umrah อีกครั้งเป็นรอบที่สอง
อย่าลงไปให้มัน ไม่ให้คนนั้นลง
หลังจากเสร็จพิธี Umrah เราก็บังเอิญเดินมาเจอกับที่นี่ เชื่อกันว่าที่นี่คือบ้านเกิดของท่านนบี ปัจจุบันถูกปรับปรุงให้เป็นห้องสมุดเพื่ออนุรักษ์สถานที่ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการศรัทธาที่มากเกินขอบเขต
อันนี้ทำเลย มีคน ทำเลย
วันนี้เราจะออกไปช้อปปิ้งซื้อของฝากกลับบ้านกัน มีตลาดแห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากที่คนไทยบอกต่อๆกัน ห่างจากมัสยิดฮารอมประมาณ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่นั่นเป็นเหมือนแหล่งตลาดท้องถิ่น มีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้าครบวงจรในราคาที่ย่อมเยา และนี่คือกะเกียะหรือที่คนไทยรู้จักกันว่าโบเบมักกะนั่นเอง ถ้าสังเกตดีๆ พื้นที่บริเวณชานเมือง หรือพื้นที่บริเวณรอบนอกมักกะ บ้านและอาคารต่างๆ จะถูกสร้างจากหินหรือเจาะภูเขาลงไป เพราะที่นี่มีภูเขาเยอะมาก ดังนั้นการเจาะภูเขาเพื่อสร้างบ้านสร้างอาคารจึงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับที่นี่ วันนี้เราก็ออกไปตั้งเอห์รอมใหม่ที่นอกเขตฮารอม ที่มัสยิดเยรอนะ อยู่ห่างจากมัสยิดฮารอมประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโล ซึ่งถือว่าไม่ได้ไกลมาก กลับจากยะรอนะ รถก็มาส่งแถวบ้านนบี งงไปหมดว่ามาทางไหนถึงมาออกตรงนี้ได้
เรามาจาก
ฮะ
อุโมงค์เนื้อเลย
วันนี้อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศหาอะไรกินที่คาเฟ่ดูบ้าง คาเฟ่นี้อยู่แถวมักกะทาวเวอร์ ขึ้นบันไดเลื่อนเลี้ยวขวาและตรงมาก็ถึงเลย เมนูค่อนข้างหลากหลาย แต่ราคาแอบแรงไปนิด เหมาะสำหรับคนไม่รีบ นั่งจิบชากาแฟชิลๆเสพบรรยากาศคือฟินมาก
ข้าวนะ
ฮะ
ข้าวเปิม ไม่จุดเทียนมาทำอะไรมันให้เป็นกิมมิค
จุดให้มันร้อนอุ่นๆแล้วก็มันก็มันเดือดมาเร็วเลยฮะ
หอมจัง
ไม่ได้น้ำตาลดีนะ
ตรงราคา
จากนั้นเราก็แวะไปเยี่ยมชมสถานที่จุดสำคัญต่างๆ ที่เหล่าฮุจญาจจะต้องมาในช่วงฤดูฮัจญ์
เดี๋ยวเราไปจะเรามาดูโรมสีนะไม่รอนู่น ไปไม่อะไร นี่นั่นลำหลังคาที่เห็นมัสยิดนบีเรา
นี่คือญะบัลเราะห์มะห์ ภูเขาที่อยู่ในทุ่งอารอฟะห์ สถานที่ที่ท่านนบีกล่าวคุตบะห์อำลา ไม่ได้อยู่บนยอดเขานะ แต่อยู่ใกล้กับบริเวณที่เป็นมัสยิดนามิเราะห์ในปัจจุบัน
มาตรงนี้นะตรงนี้เขาทำไว้เฉยๆนะ
ทำให้คนพักเลย พักยามนู่นเหมือนกัน เนี่ยปกติอาจจะมีคนมั่งเลยแหละสาวะในหมู่บ้าน เป็นที่มุซดะลิฟะ เนี่ยทีนี้ทีนี้ ทีนี้เป็นเป็นค้างที่เขาไม่ปลดเลย
เลยที่มันเห็นตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
มินามินา
อ๋อ
เอาเก็บมินาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังโซวิน มาเต้นเดี๋ยวก็มานอนกัน
ระหว่างทางกลับคนขับรถบอกว่าที่นี่คือจุดกำเนิดของการเชือดกุรบาน จุดที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ให้เชือดลูกชายคือท่านนบีอิสมาอีล ซึ่งตอนหลังได้เปลี่ยนเป็นแกะแทน และนี่ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่ แต่ก่อนกลับเราก็ต้องทำ Umrah อีกครั้งเพื่อเป็นการอำลาบัยตุลลอฮ์ก็กลับมาที่มัสยิดอาอิชะห์อีกครั้งเพื่อทำการเนียตระหว่างทางที่จะกลับเข้าสู่เขตอิหรอม
ก็ผ่านญะบัลนูรด้วยนะ
ภูเขาที่มีถ้ำฮิเราะห์อยู่บนยอด เคยได้ยินแค่จากเรื่องเล่าตามประวัติศาสตร์ แต่วันนี้ได้มาเห็นกับตาตัวเองจริงๆแล้ว ยังมีอีกหลายที่เลยที่ยังเก็บไม่ครบ มาแค่สิบวันไม่พอจริงๆ เราต่างรู้ดีว่าการอำลานี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่หนึ่งในพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่มันคือช่วงเวลาแห่งความรักความผูกพันและการเก็บเกี่ยว เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งหรือไม่ ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ยังยืนยันว่าจะกลับมาอีกครั้งแน่นอน หลังจากนั้นเราก็ยิงยาวไปสนามบินยิดดะห์กันเลย เราเลือกเดินทางด้วยรถยนต์จากมักกะฮ์ไปยิดดะห์ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ใครจะเดินทางแบบเราเผื่อเวลาดีๆนะ ทริปนี้อาจจะเก็บบรรยากาศมาไม่ครบ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ